ค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ เรานำเสนอให้ชมกับบ้านเดี่ยว สอง ชั้น คสร พร้อมที่ดิน หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางวาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ รีโนเวทใหม่แล้วค่ะทุกท่าน สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะ อยู่ที่แก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ ชั้นบนปูด้วยพื้นลามิเนตใหม่ มี หนึ่ง ห้องนอนขนาดใหญ่ปูกระเบื้อง หนึ่ง ห้องนอนเล็ก และมี หนึ่ง ห้องโถง บ้านชั้นล่างปูกระเบื้องนะคะ หนึ่ง ห้องโถงขนาดใหญ่ใช้สำหรับการรับแขกและนั่งเล่นค่ะ มี หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องทานข้าว และ สอง ห้องน้ำ ทาสีภายในใหม่ ทำห้องน้ำใหม่ ติดตั้งผ้าม่านใหม่ทั้งหลัง มีโรงจอดรถนะคะ อยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำป่าสักค่ะ อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ค่าภาษีค่าโอนนะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ ท่านใดที่สนใจแปลงนี้นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปด้วย สามารถโทรคุยโดยตรงได้เลยค่ะ นัดหมายวันเวลาล่วงหน้าและไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ ในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ